ก เอ๋ย
ก
ก เอ๋ย
ก
ก เอ๋ย ก ไก่
ก เอ๋ย ก ไก่
ข ไข่
ข ไข่
ข ไข่หยัง
ข ไข่เล่า
ข ขวด
ข ขวด
ข ขวดหยัง
ข ขวดของเรา
ค ควาย
ควาย
ค ควายหยัง
ค ควายข้างหน้า
ค คน
คือกันขึงขัง
ค คัง
คัง
ค ระฆัง
ระฆัง
คังหยัง
ข้างขวา
ง งู ง งูหยัง
งูใจกล้าโดตามแท้ดี
เออ ด เด็ก
ด เด็ก
ด เด็กหยัง
ด เด็ก ตัวไม่มน
ต เต่า
ต เต่าหลังตรง
ถ ถุง
ถถุง
ถ ถุงหยัง
ถุงพอแล้ว
ถ ถุงแบกขน
ถถุงแบกขน พอแล้ว
ท ทหาร
พอแล้ว
ท ทหารอดทน
พอแล้ว
ธ ธง
พอแล้ว
ธ ธง ยนต์นิยม น หนูขวักไขว่
พอแล้ว
เออ พอแล้ว พอแล้ว บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บ